สวัสดีครับผมเซลเบนจาก rdd car center นะครับ คลิปนี้นะครับเบนพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาอยู่กับเจ้า Toyota Corolla Altis หนึ่งจุด หก จี ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คันนี้นะครับมาพร้อมกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กิโลเมตรนะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นสองพัน บาท ราคานี้ซื้อสดไม่มีเก็บ vat เพิ่มเติมนะครับมีเพียงค่าจัดโอนอยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนลูกค้าที่จัดไฟแนนซ์ที่เบนซ์เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวด อยู่ที่ไหนก็สามารถจัดได้นะครับผม นี่นะครับ เป็นไงบ้างนะครับ รถคันนี้นะ เบนซ์บอกได้เลยนะครับว่ารถสวยน็อตเดิม ทุกตัวนะครับคุณลูกค้า อ่า ก็เหมาะกับคุณลูกค้าท่านไหนที่ชอบแบบว่าโครงสร้างสวยๆน็อตเดิมๆเนาะ คันนี้ สวยจริงนะครับ เดี๋ยวเบนพาคุณลูกค้าชมเลยนะกันนะครับ โอเค อ่ะ เดี๋ยวรอบ เดี๋ยวเบนพาชมรอบคันนะครับ ก่อนสักรอบหนึ่งนะ อ่า เผื่อใครนะครับ เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ที่เบนนะครับ บริษัทของเบนนะครับ เป็นส่วนหนึ่งของบริษัทอาคเนย์แคปปิตอล เป็นรถเช่าหมดสัญญาจากหน่วยงานต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานของเอกชนหรือหน่วยงานราชการนะครับ นี่ก็ที่เบนนะครับลูกคุณลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับ รถที่เราไม่มีการรับรถจากภายนอกนะครับ มาขายนะครับ รถลานประมูล รถลูกค้าส่วนบุคคลไม่มีแน่นอนนะครับ จะมีแค่เฉพาะรถเช่าหมดสัญญาของเราเท่านั้นนะครับ นี่ก็ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเบนพาคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ มาชมในส่วนของโครงสร้างกันเลยดีกว่านะครับ ว่าคันนี้น็อตเดิมจริงอย่างที่ว่าไหมนะครับ อ่า โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะครับ น็อตฝากระโปรงเลยอย่างแรกนะครับ นี่นะครับคุณลูกค้าลองดูนะ นี่หัวคมๆนะคุณลูกค้า น็อตไม่เคยถอดเลยนะ นี่น็อตเดิมๆไม่เคยถอดนะครับ แก้มด้านในนะครับ น็อตก็เดิมๆเหมือนกันไม่เคยถอดนะครับคุณลูกค้า สวยๆนะครับ นี่นะครับ พวกอาร์คอะไรต่างๆนะ ยังอยู่ครบนะครับคุณลูกค้า นี่น็อตสวยมากนะครับ พวกรูปทรงตรงนี้นะครับ ก็สมมาตรดีนะ ไม่บุบไม่เบี้ยวนะครับ นี่คันเดิมแน่นอนนะครับผม คันเดิมแน่นอนนะครับ มาชมในส่วนตรงนี้ต่อนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่คันเดิมแน่นอนนะคุณลูกค้านะครับ ไม่บูดไม่เบี้ยวนะ นี่ส่วนต่อนะครับ ตรงนี้ไอ้ภายในตรงนี้ก็ดูจากตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีการทำนะครับ มันก็ต้องถอดตรงนี้เหมือนกันนะ นี่อันนี้น็อตเดิมๆเลยนะครับคุณลูกค้านะครับ รูปทรงต่างๆนะ สวยงามนะ นี่ไม่บูดไม่เบี้ยวนะครับ นี่หัวน็อตนะครับ สวยงามนะ นี่ แล้วก็มาดูสติกเกอร์กันต่อนะครับนี่สติกเกอร์ที่ออกมาจากโรงงานนะครับไม่มีการแกะเลย นะครับถ้ามีการแกะก็สันนิษฐานนะครับว่ารถอาจจะเคยทำสีฝากระโปรงมาเรียบร้อยแล้วนะนี่แต่อันนี้นะครับ เดิมๆนะครับไม่มีอุบัติเหตุหนักมาแน่นอนนะครับ พวก ซิลิโคนยาแนวอะไรต่างๆนะครับอันนี้ก็ต้องกดแล้วลงเป็นขึ้นรอยเล็บนะ นี่กดแล้วขึ้นรอยเล็บนะครับมันจะต้องนุ่มๆนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าแข็งเป็นรอยเชื่อมมาเลยนะครับ อันนี้คือไม่เดิมแน่นอนนะอันนี้คือ อย่างที่เราเห็นเนี่ยมันจะยุบๆเห็นไหมครับ ยุบแล้วก็จะคืนตัวนะอันนี้คือเดิมแน่นอนนะครับคุณลูกค้า อ่าห้องเครื่องนะครับก็สวยงามนะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้ก่อนส่งมอบนะครับ ก่อนส่งมอบนะครับที่เบนซ์จะทำอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะครับหลักๆเลยนะหนึ่งที่เบนซ์จะทำการเก็บนะครับเคลียร์งานต่างๆนะครับพวกเก็บริ้วรอยอะไรต่างๆให้กับคุณลูกค้า นะครับอย่างต่อมานะเบนซ์จะทำความสะอาดให้นะครับอย่างเช่นสปาภายนอกภายในนะครับล้างห้องเครื่องล้างช่วงล่างให้นะครับประมาณนี้นะก็เรียกได้ว่าคุณลูกค้าได้รถไปนะครับพร้อมใช้งานแน่นอนนะครับ ห้องเครื่องก็ประมาณนี้นะครับน็อตสวยๆนะนี่น็อตสวยๆ นะครับน็อตสวยๆเลยนะครับไม่มีสนิมนะ ไม่มีสนิมนะครับรถไม่ใช่รถน้ำเค็มแน่นอนนะครับคุณลูกค้านี่สวยงามเลย นะครับพวกตามซีลต่างๆนะนี่ นะครับไม่มีรั่วเลยนะ นี่ไม่มีรั่วเลยนะครับ สวยงามนะครับ ยังไม่รั่วหรอกนะครับรถประมาณนี้นะครับ ถ้าใช้ไปแบบไม่เคยเห็นแบบพวก หนึ่งจุดเก้า อ่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ toyota นะไม่เคยเห็นพวก หนึ่งจุดเก้า ไมล์ประมาณสัก ห้าหกแสนนะครับ <laughs> มันเคยเห็นว่ามันรั่วนะเออนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยรั่วหรอกไม่ค่อยเจอนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาชมในส่วนของอ่าริ้วรอยนิดนึงนะครับตัวนี้จะมีริ้วรอยนิดนึงนะในส่วนของกันชนหน้านะคุณลูกค้าเห็นไหมเป็นรอยขูดๆนะครับ น่าจะถูฟุตบาทมานะครับผมนี่นี่มีนิดนึงนะมีรอยนิดนึงนะครับก็ในส่วนเหล่านี้นะครับเดี๋ยวเบนทำการเก็บงานให้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ เนี่ยมีนิดนึงนะครับตรงนี้นะอ่าหลักๆรอยมีแค่นี้นะครับในส่วนของ รอบคันส่วนอื่นๆนะครับไม่มีให้เห็นนะก็จะมีหลักๆแค่ตรงกันชนหน้านะครับถือว่าเป็น ที่ประจำของเขาแหละนะครับสำหรับรถเตี้ยๆนะครับ บางทีจอด เอ่อ เทียบฟุตบาทบ้างบางทียูเทิร์นในเมืองบ้างนะครับยูเทิร์นมันแคบ นะครับเดี๋ยวเรามาชมน็อต โครงสร้างนะครับในส่วนอื่นๆกันต่อเลยนะครับ ประตูนี้อาจจะมองเห็นได้ยากนะครับแต่นี้เป็นดูให้แล้วนะมันเดิมนะ ประตูอาจจะมองเห็นได้ยากเราดูตรงนี้ก็ได้นะครับคุณลูกค้า ดูตรงพวกยาแนวตรงนี้นะเนี่ย รอยยาแนวมันต้องสวยเรียบเป็นอันเดียวกันอย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่ามันมีการทำขึ้นมาใหม่นะครับบูดบูดเบี้ยวๆเนี่ยไม่ใช่แน่นอน นะครับเม็ดอาร์คเดิมๆต้องอยู่นะนี่ มันต้องสวยแบบนี้นะครับกลมเป็นไข่ปลานะครับคุณลูกค้า ถ้าไม่เดิมนะมันจะไม่รูปทรงนี้นะครับมันจะไม่ได้รูปทรงนี้นะ นี่นะครับสวยนะครับกดแล้วต้องเป็นรอยเล็บขึ้นนะเห็นนะ คุณลูกค้าดูนะครับกดแล้วต้องเป็นรอยเล็บขึ้นนะเห็นนะ เดิมแท้แน่นอนนะครับ มาดูในส่วนของประตูหลังกันนะครับ ประตูหน้าซอกมันอยู่ข้างในครับมองยากนะครับแต่เป็นดูให้แล้วนะครับ ต่อมานะครับนี่แก้มไอ้ด้านประตูหลังซ้ายประตูหลังขวาอ่ะ ครับน็อตเดิมๆนะครับผมเงาเงาสวยๆนะครับ ไม่มีแกะไม่มีถอดมาแน่นอนนะครับ คือถ้ามันแกะมันถอดมานะครับ มันต้องใช้ประแจหมุนนะครับพอประแจหมุนเสร็จปุ๊บนะครับมันจะมีรอยประแจนะครับ มันจะเห็นได้ชัดมากเพราะว่า น็อตหัวน็อตมันทำสีมาเนาะ ของตัวของทุกแบรนด์แหละนะครับหัวน็อตมันจะพ่นสีมาหมดนะครับถ้ามีการถอดเนี่ยมันจะเห็นเป็นรอยเลยนะครับ ถ้าคุณลูกค้าได้ดูคลิปเบนซ์บ่อยๆเนี่ยก็จะทราบอยู่แล้วเนาะมันจะมีบ้างนะครับบางคันที่ว่าถอดมาแล้ว นะครับอ่ะต่อมานะครับ นี่นะครับ ประตูท้ายเดิมๆนะคุณลูกค้าไม่มีการ ถอดมานะ หัวน็อตสวยเลยนะครับ นะครับยาแนวนะครับ ยาแนวนะครับ นี่ อ่ากล้องไม่โฟกัสนะเดี๋ยว พยายามอยู่นะครับแป๊บนึงนะ แสงมันน้อยไปหรืออะไรนะครับ มันไม่โฟกัส อ่ะโฟกัสแล้วนะครับเนี่ยมันก็จะขึ้นรอยเล็บแบบนี้นะนี่ นะครับเดิมแท้แน่นอนนะโอเค นะครับน็อตในส่วนนี้ เดิมเหมือนกันนะครับ เดิมเหมือนกันนะ เรียบร้อยนะครับมาดูด้านท้ายกันนะครับ ด้านท้ายนะนี่ อ่าดูท้ายตรงนี้ก็ได้นะครับสีพวกยาแนวตรงข้างหลังนะ นี่สีน้ำตาลสีเนื้อเนื้อนะครับอันนี้ของเดิมแน่นอนนะครับ กดแล้วนิ่มๆนิดนึงนะกดแล้วนิ่มๆนิดนึงนะต้องไม่แข็งโป๊กนะ อันนี้คือเดิมแน่นอนเดิมแท้แน่นอนนะครับ ยางอะไหล่นะครับมีติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับพร้อมชุดแม่แรงต่างๆนะ ครบคันนะครับ ด้านหลังนะเบนถือว่าค่อนข้างกว้างเลยนะครับก็เหมาะกับเอ่อ ค่อนข้างเหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับหรือว่า เอ่อใช้เป็นคันแรกอย่างนี้ก็ค่อนข้างเหมาะนะสำหรับ Altis นะเบนมองว่า มันเป็นรถที่ กว้างนั่งสบายนะครับฐานล้อค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็ในส่วนของด้านท้ายเนี่ยเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เหมาะกับเป็นรถคันแรกเหมาะกับพ่อบ้านแม่บ้านเหมาะกับซื้อให้คุณลูกใช้อะไรประมาณนี้นะครับ ไหนๆมาด้านหลังนะครับก้มดูช่วงล่างนิดนึง ช่วงล่างนะครับ นี่ นะครับ ตัวช่วงล่างดำปิดนะครับคุณลูกค้า ดำนะท่อสวยนะ ท่อสวย นะครับช่วงล่างดำนะ อันนี้ไม่มีสนิมแน่นอนนะครับคุณลูกค้าซื้อไปใช้ต่อยาวๆได้เลยนะครับไม่ใช่รถน้ำแข็งแน่นอน นะครับตัวด้านหลังเนี่ย ช่วงล่างของรุ่นใหม่นะครับเขาจะ ต่างจากโฉมเก่านะครับ คือโฉมใหม่เขาจะเป็น double wishbone นะครับเป็น ช่วงล่างอิสระสี่ล้อนะครับเขาจะให้ความนุ่มนวลกว่าช่วงล่างตัวเก่า นะครับข้อดีของตัวนี้นะก็เหมาะกับการนั่งนะครับนั่งโดยสารเป็นอย่างยิ่งนะครับมันก็จะทำให้คนนั่งหลังเนี่ย นั่งค่อนข้างสบายกว่าโฉมเก่านั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวมาชมยางกันนิดนึงนะครับ ยางตัวนี้นะครับเป็นยางดันลอปนะครับ ขอบสิบหกนะครับ ปีนะครับสองพันยี่สิบสามสัปดาห์ที่สามสิบแปดนะครับ อ่า นี่ แก้มยางห้าสิบห้านะครับก็เป็นมาตรฐานของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างออกแบบมาให้นั่งนุ่มนวลนั่งสบายนะครับตัวนี้นะ อ่าประมาณนี้ละกันนะครับต่อมาเดี๋ยวมาชมในส่วนของอ่าห้องผู้โดยสารด้านด้านหลังกันนิดนึงนะครับ เบาะตัวนี้นะยังบอกได้เลยว่าค่อนข้างใหม่นะครับคุณลูกค้า เบาะค่อนข้างใหม่นะครับเบาะดำนะครับเป็นเบาะหนัง นะครับเดินด้ายสีขาวนะด้ายยังไม่มีการแตกนะครับคุณลูกค้า ด้ายยังสวยอยู่นะ ห้องผู้โดยสารนะค่อนข้างกว้างนะครับกว่า segment เดียวกันนะ นี่นะครับประมาณนี้นะครับ เบนซ์สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเคยลองนั่งดูแล้วก็นั่งสบายนะครับคุณลูกค้า นะครับนั่งแท็กซี่นะครับ ก็นั่งสบายโอเคเลยนะครับ ต่อมานะครับด้านหน้านะครับมาชมน็อตกันก่อนนะครับ นี่น็อตฝั่งซ้ายนะครับสวยงามนะ ไม่มีชนมาแน่นอนถ้ามีชนนะเบนซ์บอกตามตรงเลยนะครับไม่มีปิดบังคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ แต่ว่า เอ่อส่วนใหญ่นะถ้ามีมีถอดมาหรือมีแกะมาเบนซ์ไม่ค่อยได้รีวิวให้ชมอยู่แล้วนะ ส่วนมากก็คัดมาประมาณหนึ่งแล้วแหละนะครับ เบาะนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบาะหนังด้านหน้าก็สวยงามนะครับเป็นทรง bucket seat นะก็อบอุ้มนะครับเวลา เข้าโค้งได้ค่อนข้างดีนะครับ นี่นะครับ ปรับเป็นแบบ manual นะครับผมนะนี่ก็ประมาณนี้นะครับตัวเบาะก็ยังสวยอยู่ปีกเบาะยังไม่มีการล้มนะ มีรอยการใช้งานยับจากการใช้งานนิดเดียวนะครับ แต่ยังไม่มีการล้มไม่มีการขาดนะถือว่ายังค่อนข้างดีอยู่นะครับ ราคานี้ลูกค้าคิดว่าโอเคไหมครับ ถ้าโอเคสนใจนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาที่เซลเบนได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ สาม ห้า สาม สี่ สอง สี่ สอง นะครับ เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะครับ คุณลูกค้าสามารถแคปหน้าจอมาแจ้งเบนให้ทราบได้เลย นะครับ หลักๆตัวนี้นะ เก็บงานด้านหน้านิดนึงนะครับ เก็บงานด้านหน้านิดนึงนะครับ แต่โดยรวมนะเบนถือว่าค่อนข้างสวยเลย นะครับ โอเคนะ เบาะด้านคนขับก็ค่อนข้างดีนะคุณลูกค้านี่สวยนะครับ เป็นข้างที่ใช้เยอะที่สุดเนาะ แต่รอยการใช้งานนะมีนิดเดียวนะคุณลูกค้านะยังดูดีอยู่ นะครับผม ยังดูดีอยู่ ซื้อสดที่เป็นไม่เก็บ vat นะครับ จัดไฟแนนซ์ผ่อนเริ่มต้นฟรีดาวน์ นะครับฟรีดาวน์ผ่อนได้แปดสิบสี่งวดนะครับ เดี๋ยวมาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์กันนิดนึงนะครับ เสียงเครื่องยนต์นิ่มๆเลยนะครับ นิ่มๆเลย อ่าเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยหกสิบเจ็ดกิโลเมตรนะครับ พวงมาลัยนะครับ สวยงามนะ พวงมาลัยสวยงามนะเนี่ย มีปุ่ม multifunction ให้ไว้ควบคุมตัวสเตอริโอนะครับ พวงมาลัยมีลอกนิดนึงนะครับคุณลูกค้า เดี๋ยวตรงนี้เก็บงานให้นะ เดี๋ยวหุ้มให้ใหม่นะครับ ถ้าคุณลูกค้าไม่ รอได้นะ เดี๋ยวเป็นหุ้มให้ใหม่นะครับ ตรงนี้มันมันมีลอกนิดนึงเป็นขุยๆนะครับ เดี๋ยวจัดการให้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอมาตรฐานของรุ่น หนึ่งจุดหก จี อยู่แล้วนะครับ ก็จะมี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ยู เอส บี นะครับ แล้วก็แผ่น ซี ดี นะครับผม แผ่น ซี ดี นะ นี่ประมาณนี้นะครับ แอร์นะครับ เย็นปกตินะครับคุณลูกค้า เย็นเจี๊ยบเย็นฉ่ำนะครับ มีออโต้นะครับ มีปรับออโต้นะ นี่มี heat มี cool ด้วยนะครับ มีมีโหมดหลายโหมดนะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ พร้อม manual mode นะครับ นี่คุณลูกค้าสามารถ change เกียร์นะครับ เผื่อไว้วิ่งบนเขาหรืออะไรประมาณนี้นะ นี่สามารถ change เป็นเกียร์หนึ่งเกียร์สองได้นะครับ เนี่ย เนี่ยประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้นะ เผื่อไว้ชิ่งวิ่งทางเขานะครับ มันก็จะมั่นใจกว่าเนาะบางทีถ้าเรา บางทีเราถนัด manual อย่างนี้นะครับ ก็ปรับมาใช้โหมดนี้ได้ หรือบางคนอยากเล่น change เกียร์ให้มันสนุกสนุกหน่อยแบบ feeling เหมือนกลับไปขับเกียร์ manual อีกครั้งหนึ่งนะ ก็ลองมาเล่นได้นะครับ ตัว shift lock นะมีมาให้นะสำหรับ เอ่อ จอดในห้างนะครับผมจะได้เข็นได้นะ ใส่เกียร์ว่างแล้วเข็นได้นะครับตัวนี้ตัว traction control เอาไว้ขึ้นหล่มนะครับเวลาติดหล่มคงไม่ค่อยได้ใช้หรอกเนาะรถประมาณนี้ไม่คงไม่ได้ไปไปติดหล่มที่ไหนเนาะต่อมานะครับ เบรกมือนะครับ นี่นะครับเบรกมือธรรมดา นะครับกุญแจนะกุญแจรีโมท immobilizer นะครับสองดอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นกุญแจกันขโมยนะครับ คือเขาจะมีสัญญาณที่ตรงกับสัญญาณในตัวรถนะ อ่ะ นี่ใช้สัญญาณนะนี่ ก๊อปยากมากนะครับผมก๊อปยากมากนะตัวนี้ โอเคนะประมาณนี้สองดอกนะครับผม ที่พักแขนนะครับมีมาให้นะนี่ ก็ใหญ่ค่อนข้างสบายเลยนะครับเป็นแบบ soft touch นะก็นุ่มๆดีนะครับ ก็ดีนะครับสำหรับเวลาเราขับทางไกลเนาะดีกว่าแบบดีกว่าแบบ hardness นะครับ อ่าตัวคอนโซลอะไรต่างๆก็สวยงามนะคุณลูกค้า นะครับไม่มีแบบคราบกาวหรือว่ามีแบบรอยแบบเขาติดพงติดพระนะไม่มีนะ นี่แล้วก็ตัวแผงหลังคานะครับตัวนี้ก็ไม่มีรอยนิ้วมือนะ นี่แผงหลังคาสวยๆนะขาวๆเลย นะครับเป็นดูให้แล้วนะไม่มีรอย ไม่มีรอยแบบว่าติดพระอะไรมานะ อ่าประมาณนี้นะครับผม ก็สภาพก็ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกันนะครับ แต่อาจจะไม่ได้ใหม่เหมือนป้ายแดงนะครับคุณลูกค้านี่กระจกก็มีมาให้นะ นี่สองฝั่งนะ แต่ไม่มีไฟแต่งหน้านะครับประมาณนี้นะ โอเค นะครับเดี๋ยวไปดูด้านหน้านิดนึงแล้วกันอ่ะเดี๋ยวเป็นเร่งเครื่องให้คุณลูกค้าฟังนิดนึงแล้วกัน อ่ะสามสี่พันรอบเนี่ยสบายๆนะคุณลูกค้า เครื่องยนต์นิ่งๆนะเครื่องยนต์นิ่งๆนะ อ่าเครื่องยนต์นิ่งๆเลย นะครับ ของเรานะครับเช็คประวัติศูนย์ได้นะเราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คศูนย์ตามรอบอยู่แล้วนะครับคุณลูกค้าสามารถเช็คประวัติได้ นะครับไม่มีเข้าอู่นอกแน่นอนนะครับ อ่ะโอเค ดูไฟกันนิดนึงอ่ะเดี๋ยวพาดูไฟนิดนึงแล้วกันนะครับ สุดท้ายนี้นะครับอ่ะในส่วนของตัวสำเนาเล่มนะตัวนี้ คุณลูกค้าท่านไหนนะ อยากจะเห็นสำเนาเล่มนะครับอันนี้ทักเป็นมาส่วนตัวนะครับ <coughs> ทักเป็นมาส่วนตัวนะเพราะว่าสำเนาเล่มติดรถไม่มีมานะครับเดี๋ยวพาดูไฟนิดนึงนะครับ ปรับกระจกนะครับไฟฟ้าหมดนะพับกระจกออโต้เอ้ยไม่ใช่พับกระจกตรงนี้นะนี่ปุ่มนี้นะครับ อ่าพาดูไฟอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะ ไฟหน้านะครับจะเป็น เอ่อ ไฟโปรเจคเตอร์นะครับ ก็จะให้แสงสว่างแบบว่าเป็นลำแสงนะทำให้เรามองเห็นได้ดียิ่งขึ้น นะครับ แล้วก็มีตัวไฟ Daytime Running Light เป็น แอล อี ดี นะครับ เป็นไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะครับ ก็เป็นจุดสังเกตให้กับ รถ ที่อยู่ด้านหน้ากับฝั่งตรงข้าม นะครับ นี่ไฟติดครบหมดนะ นี่ไฟติดครบหมด โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ใครท่านไหนสนใจนะครับ อย่าลืมนะครับ ติดต่อเบอร์โทร ศูนย์ เก้า สี่ สาม สาม สี่ สอง สี่ สอง เบอร์นี้ add ไลน์ได้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับ หากท่านกำลังเป็น บุคคลที่ตามหารถยนต์มือสองไว้ใช้งานอยู่เนาะ โอเคนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ